ສະບາຍດີ ຫ່າງຫາຍດົນເນາະ บ่ได้เฮ็ดคลิปออกมา มื้อนี้มาเบิ่งผลงานการทดลองเสียบยอดครั้งทำอิดของของเฮาเนาะ ผ่านมาแม่นได้ศึกษาจาก YouTube มาหลาย อ่า เอิ้นว่าศึกษาจน จนขี้คร้านเบิ่ง จนมั่นใจว่าเป็นแล้ว แต่บ่เคยลงมือเฮ็ด จนบ่เคยลงมือเฮ็ดแล้วพอดีมีโอกาสได้ไปซื้อเบี้ยไม้นำสายฝน แล้วก็ได้ขอเสียบยอดตัวจริงเนาะ แล้วเพิ่นก็มีเบี้ยให้ทดลองสามเบี้ย อ่า เบี้ยทำอิดเพิ่นก็เสียบให้จักตัวใดเป็นตัวใดล่ะบ่รู้มีสามเบี้ยแต่ว่าแตกงามเบิดสอง อ่า สายฝนเฮ็ดให้เบิ่งเบี้ยหนึ่งที่เหลือเราก็ทดลองเบิ่งผลออกมาก็คือเห็นเนาะแตกงามเบิดสามเลย อันนี้ผลงานของเราทดลองเนาะ อันนี้เป็นการทดลองครั้งทำอิด อ่า หมายความว่าศึกษามาหลายแล้วแต่เราบ่เคยลงมือปฏิบัติเนาะ ตอนนี้เราได้ลงมือปฏิบัติทดลองเบิ่ง อันนี้แม่นอ่าเบี้ยไม้อ่าเบี้ยไม้ธรรมชาติเนาะ อ่าบักม่วงธรรมชาติอ่าที่ขอขอจากสายฝน แล้วก็ยอดบักม่วงบักม่วงโลบักม่วงโลขอในสวนเพิ่นเพิ่นพาแนะนำพาเฮ็ดอ่าสรุปว่าอ่าไปเฮ็ดตัวจริงกับกับสายฝนเนาะ แต่ว่าผลออกมาก็คือ ติดงามเบิดสามเนาะสังเกต อันนี้น่าจะยังบ่ทันฮอดเดือนเนาะประมาณสองอาทิตย์ที่สามเนาะแต่ว่าแตกแตกงามหลาย น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณอาทิตย์ที่สามแต่ว่าแตกงามหลายเห็นบ่โอ้บ่บ่กำลังมากลับมาแต่บ้านบ่ได้ไปสวนดนมาเบิ่งมื้อนี้อ่าหลังจากเราเฮ็ดแล้วเราก็มาปะไว้เอ่อกลางในเรือนห่มเบี้ยไม้เราเห็นบ่เห็นบ่งามเลย งามเลย แตกยอดงามเลยทำอิดก็ลุ้นอยู่ว่าสิรอดบ่น้อ <laughs> สิรอดบ่น้ออยู่ตัวของเราเฮ็ดเองซะเอาสองอันสามอันนี่ของสายฝนเฮ็ดให้อันหนึ่งเนาะจักบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดแล้วของเราเองสองอันจักสิรอดบ่รอด แต่ว่าผลออกมารอดเบิดสามฉะนั้นแล้วงานต่อไปที่จะเฮ็ดที่จะเฮ็ดก็คืออะโวคาโดเห็นบ่เรากะไว้หลายเลยอะโวคาโดพี่เรากะไว้หลายอะโวคาโดอะโวคาโดแล้วก็น่าจะต่อทุเรียนเนาะทุเรียนเราก็หลายน่าจะได้ไปเอาพันธุ์ทุเรียนมาเฮ็ดต่อบ่การการกะเกียมเบี้ยไม้ของเราหลายเนาะอะโวคาโดอะโวคาโดตัวนี้แม่นแม่นแม่นเราซื้อมาเสียบยอดมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้ซื้อเสียบยอดมาเรียบร้อยแล้วเห็นบ่เพิ่นเสียบยอดมาแล้วเสียบยอดมาแล้วเออส่วนนี้อันนั้นแม่นไม้ป่าบักจองกกบักจองกกเกษณาเอามาปลูกปะไว้เพื่อให้ลูกหลานได้เห็นบัดเราอนาคตแก่โตไปเราก็ต้องให้ลูกให้หลานได้เห็นเนาะเป็นไม้ไม้ป่าตัวนั้นกกบักจอง แล้วก็อันนี้แม่นอะโวคาโดเราเก็บปะไว้หลายเลยตัวนี้มันเก็บปะไว้เองเนาะกาไว้เอง แล้วอันนี้ก็ทุเรียนเรากาไว้เองอ่างามใหญ่สูงงามแล้วตอนนี้มีแต่เกียมสิเสียบยอดในปีนี้เลยแล้วก็เกียมลงเลย เพราะว่าพวกเราใส่เน้นใส่เบ้าใหญ่ไว้เน้นใส่เบ้าใหญ่ไว้เพราะว่าอะโวคาโดก็ค่อนข้างจะปลูกยากแหน่อ่าบ่แม่นว่ามันปลูกยากดอกดินเรามันบ่บ่บ่ได้อันนี้ปานใดหั้นนะ มันบ่สิว่าจะเป็นดินดากมันปลูกยากมันต้องได้ผสมดินเฮ็ดหลายขั้นตอนหลายก็เลยว่าให้เบี้ยมันใหญ่มันแข็งแรงค่อยเอาไปปลูกเราเคยเอาเบี้ยน้อยไปปลูกแล้วมันบ่อยากรอดอยู่อยู่ในดินเราดินมันบ่งามต้องได้ปรุงดินก่อนปลูกว่าซั่นซะดินบ่งามอ่าตอนนี้ก็แม่นเบี้ยสีดาอันนี้ก็สิเกียมกะเกียมปลูกเนาะเบี้ยสีดาบักม่วงอันนี้ก็คือผลงานของเราที่เราเว้าไปหั้นล่ะอ่าเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจะเล็งจะเล็งอะโวคาโดกับบักทุเรียนต่อเลยอ่าเดี๋ยวไปตอนไปเบิ่งอ่าก่อนจะปลูกตัวจริงเนาะในมื้อหน้าพวกเราสิให้เบิ่งอีกอ่าขอบใจหลายทดลองเฮ็ดตัวจริงโลดมันจั่งเก่ง <laughs> ขอบใจ